สวัสดีครับ ผมเรียนภาษาไทยทุกๆวันเสาร์ ผมชอบภาษาไทย ผมชอบอาหารไทย และผมชอบผลไม้ และผมชอบมะม่วง สุขสันต์วันภาษาไทยครับ ขอบคุณครับ
จังหวัดอะไรรวยที่สุด
กำแพงเพชร
จังหวัดอะไรช้างไม่ชอบ
พังงา
จังหวัดอะไรประชากรน้อยที่สุด
ร้อยเอ็ด
แล้วจังหวัดอะไรไม่มีกระเทียม
กระบี่ ไร้เทียมทาน
จังหวัดอะไรไปไม่ถึงสักที
เลย
จังหวัดอะไรที่ทำให้สับสนมาก
ระนอง ระยอง ยะลา
ๆ ว้าวท่านทูตเก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออิกเซลค่ะ ฉันอยู่ประเทศไทยมา 3 ปีแล้วค่ะ ฉันชอบประเทศไทยมากๆ อาหารอร่อย ผู้คนเป็นมิตร เต็มไปด้วยรอยยิ้ม มีวัดที่สวยมากมาย ฉันคิดว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่น่าเรียนรู้ ขอเชิญคนต่างชาติมาเรียนภาษาไทยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Did you know that Thai language is one of the languages taught in Swedish schools today, nationwide, where there are students of Thai origin? Recognizing the importance of multilingual education, the Swedish government already in the 1960s introduced mother tongue language education, or as we call it, hemspråk, or home language. That's almost 50 years ago. Happy Thai Language Day.
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากสถานทูตกัวเตมาลา ถึงแม้ไทยยังค่อนข้างสับสน แต่คงเป็นภาษาที่น่าหลงใหล เพราะช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆมากมายให้คุณ ขอบคุณมากค่ะ
ฉันรักภาษาไทย
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยา มหาดิลกภพ นพรัตน์ราชธานี บุรีรมย์ อุดมราชนิเวศน์ มหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกตติยา วิษณุกรรม ประสิทธิ์ สุขสันต์วันภาษาไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
O B B L มองถนนไม่มี O มองแต่นี้ไม่เจอ E มองแต่ไหนถึงเจอ E ในกันจีเรียกว่ารักอยากจะพบเจอจริงๆ
ฉันชอบคำว่าอินดีค่ะ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นไม่มีคำว่าอินดีนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นวัฒนธรรมไทยนะคะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
ซื้อสองแถมหนึ่ง
น้ำใจร่วมใจไทยญี่ปุ่น
ข้าเจ้า มักขนมเส้นน้ำเงี้ยวขนาดเจ้า
ทหารอดทน
50 50
ข้าวผัดไก่ จินหลอ
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อคาเรน อัลคาลา เพิ่งมาอยู่ไทยได้ไม่นานค่ะ แต่ดิฉันคิดว่าภาษาไทยน่าทึ่งมาก ถ้าพูดไทยได้เก่ง น่าจะช่วยให้รู้จักประเทศไทยได้อย่างดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอดูอาร์โด วิลลา ตอนนี้ผมอยู่เมืองไทยได้หลายเดือนแล้วครับ ผมคิดว่าการเรียนรู้ภาษาไทยนั้นสำคัญมาก เพราะเราจะได้เข้าใจวัฒนธรรม ศิลปะและประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และเพื่อที่จะได้เข้าใจคนไทยนั่นเองครับ
ยากมากค่ะ แต่ก็จะพยายามค่ะ
วันนี้มี challenge นะคะ เดี๋ยวจะให้เขียนพยัญชนะภาษาไทย 3 ตัว เริ่มกอไก่ ขอไข่ คอควาย
สุขสันต์วันภาษาไทยค่ะ
ผมชื่อดานิเอเล ฟรัสคอนยา เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 29 กรกฎาคม ศุกร์นี้ เจ้าหน้าที่ของสถานทูตอิตาลี ขอนำเสนอโคลงโลกนิติที่มีความไพเราะของไทยต่อไปนี้
ฝุ่นช่องกำเนิดคล้ายโครงร่างใหญ่ย่อง เพศผิวพรรณเพศบาง
ความรู้ อาจเรียนต่างกันหมด เว้นแต่ชั่วดีกระด้างอ่อนแก่รู้ไว
ความรู้คู่เปรียบด้วยกำลังไก่เคยสิจิริตคือโครบังสารปอง
ปัญญาประดุจอาวุธ คุมสติตั้งหลบป้อง หัดแล้วกลางสนาม
สวัสดีครับ ผมชื่ออับดุลมุฮซิน ริฟาอี ตำแหน่งเลขานุการเอก ของสถานทูตคูเวต ประจำประเทศไทย คุณชอบอะไรในประเทศไทยบ้างครับ
ผมชอบคนไทย คนไทยใจดีครับ ผมชอบอากาศของประเทศไทยครับ คูเวตร้อนมาก
สุขสันต์วันภาษาไทย Feliz Día de la Lengua Tailandesa.
วันภาษาไทยแห่งชาติของทุกปีได้ทำให้คนไทยและคนต่างชาติที่เรียนภาษาไทย ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของภาษานี้ และจะร่วมกันรักษาและสงวนเอาไว้
การเฉลิมฉลองวันภาษาไทยแห่งชาติ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเคารพและความชื่นชมต่อวัฒนธรรมและมรดกของไทย ขอให้สายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพของเราดำเนินต่อไป เติบโตอย่างแข็งแกร่ง หล่อเลี้ยงด้วยคุณค่าทางวัฒนธรรมที่มีร่วมกัน และความเคารพซึ่งกันและกันผ่านภาษาของเรา
สุขสันต์วันภาษาไทยแห่งชาติปี พ.ศ. 2566 ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2566
พวกเราตัวแทนจากสถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทย
ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์
และสืบสานการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องต่อไป
ขอบคุณค่ะ Terima kasih.
วันนี้ข้าพเจ้ามีความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เสนอเนื้อหาสาระเป็นภาษาไทยในวันภาษาไทยแห่งชาติ ซึ่งเป็นมรดกวัฒนธรรมของไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยอนุรักษ์รักษาให้ยั่งยืนตลอดไป ภาษาไทยมีความนิ่มนวลไพเราะชวนให้อยากเรียนมากๆครับ ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและโอกาสหน้าพบกันใหม่ ขออวยพรชัยอันประเสริฐ ให้ทุกท่านมีความอนามัยสมบูรณ์ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขและประสบผลสำเร็จทุกประการนะครับ ลาก่อน สวัสดีครับ
มาเรียนรู้และพูดภาษาไทยทุกวันดีกว่าค่ะ ฉันอยากไปเที่ยวภูเก็ตและเชียงใหม่ ขอบคุณค่ะ
อ่านเลือกมาเลยแต่ละคนนะคะเอากระดาษมาแล้วก็ชูมาให้ข้างหน้านะคะแล้วอ่านคำของตนเองค่ะ
รัก
ค่ะ
ไทย
ภาษา
เรามาก
เรา ไปไหนไปไหนไปไหน
เรารักภาษาไทยมาก
ลองอ่านคำต่อไปนี้นะ มาม่า หมาล่า หมาม้า
มาม่า มาล่า มาม่า
มาม่า มาลา มาม่า อุ้ยเนี่ยดูดีครับอุ้ย สุดยอดนะ
พ่อเป็นรถธรรมดา มีสี่ล้อ แม่เป็นรถมอเตอร์ไซค์มีสองล้อ ลูกมีสามล้อ เป็นวัฒนธรรมไทยครับ
สุขสันต์วันภาษาไทยครับ